Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นโฉม Minor Change แล้ว สีขาวสวยๆ ภายในได้เป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน สะอาดสะอ้านสวยๆ น่าใช้งานแบบนี้ ใครกำลังมองหา Altis มือสองไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ราคาสุดพิเศษนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนคันนี้เดือนละเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาได้เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบแปด ไว้ใช้งาน ใครที่สนใจเนี่ยคะฝากติดตามชมคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุชมีอัปเดต Altis สวยๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด สีขาวสวยๆ พร้อมโฉม Minor Change แล้วนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายสุดพิเศษเลยนะคะ คันนี้เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้รถปี สองพันสิบแปด สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวสวยๆเลยนะคะ คันนี้ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาแน่นอนนะคะ และได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลย ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง เบอร์นี้มี add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดนุชได้เลยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับเจ้า Altis คันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะอย่างที่ทุกคนนะคะได้ทราบกันว่าโฉมนี้นะคะ ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะสวยและน่าใช้งานได้เป็นสีขาวสวยๆด้วย แต่มาในมาในราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ผ่อนเดือนเพียงละแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดเลยลูกค้าออกรถฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะ เรามาดูกันค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้ารถคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เดิมๆโรงงานนะคะมาพร้อมโคมไฟสภาพใสๆกริ้งแบบนี้แล้วนะคะไม่มีร่องรอยการแตกลายงานเลย สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะสันเหลี่ยมคมๆคันนี้ยังอยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ โป่งซุ้มล้อคันนี้อยู่สภาพกริบๆเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดการเคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ กับคันนี้การันตีโครงสร้างให้แล้วนะคะ รถของเราคัดเกรดมาทุกคันแล้วนะคะ ได้เป็นแมทสีทูโทนสีเดิมโรงงานนะคะย่ายางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้าได้ยางปีใหม่แล้วนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ และในส่วนของซุ้มล้อต่างๆนะคะ สภาพกริบๆนะ ไม่มีริ้วรอยการชนหนักมาแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาว เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของนะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็นสีขาวสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำหรือว่าสะเก็ดหินเลยสีด้านข้างสวยเดิมโรงงานแบบนี้ให้แล้วนะคะ พนักงานบริษัทรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คันนี้จัดยอดคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด ไปใช้งานนะคะ ได้เป็นแบรนด์หลักด้วย ได้รถที่ขึ้นชื่อว่าถึกและทนไปใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้านะคะ นี่เลย กระจกเดิมๆทั้งสี่บานมาพร้อมในส่วนของ ติดตั้งกันขโมยให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะ บอกเลยว่าสวยน่าใช้งานนะสันเหลี่ยมคมๆด้านด้านข้างเนี่ยเดิมๆโรงงานเลยนะคะการันตีโครงสร้างให้แล้วคัดเกรดมาให้แล้วนะคะกับรถอัลติสปี สองพันสิบแปด สวยๆนะคะ เรามาดูกันในส่วนของซอกประตูนะคะน็อตเดิมสภาพเดิมนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขแน่นอน ไม่เคยมีการเปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของ แผงประตูด้านข้างเดิมๆสวยๆ มาพร้อมที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีให้หมดแล้วเช่นเดียวกันนะคะภายในนะคะได้เป็นในส่วนของบอดี้เดิมนะคะบอดี้เดิมๆจากโรงงานพวงมาลัย multifunction ให้แล้วนะคะและในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงก็เดิมๆโรงงานระบบแอร์ manual นะคะระบบปรับมือ หัวเกียร์เรียบเนียนสภาพกริบๆภายในตัวรถนะคะตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสวยๆกริบๆเดิมๆโรงงานนะคะ ในส่วนของเสาบีด้านข้างนะน็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะเดิมแท้โรงงานน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานแบบนี้ให้แล้วนะคะรถสวยการันตีโครงสร้างให้แล้วนะคะคันนี้ใครที่กำลังมองหาอัลติสมือสองไว้ใช้งานนะคะผ่อนสบายๆราคาถูกนะคะมีมาให้อีกหนึ่งคันนะคะกับเจ้าตัวนี้เลยอัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะคะคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด ไปใช้งานด้วยนะคะบอกว่าเลยคุ้มแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะเป็นแบบว่าสมบูรณ์เลยคันนี้สภาพกริบๆเดิมๆโรงงานนะคะมาพร้อมที่ชาร์จแบตด้านหลังให้ด้วยสองจุดนะคะในส่วนของภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะสีเบจทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานไม่มีริ้วรอยการถลอกขีดขูดนะคะกว้างขวางนะคะในส่วนของซอกข้างประตูนะคะน็อตเมคอาร์คต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์น็อตเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดน็อตเดิมโรงงานนะคะแผงประตูสีดำนะคะสวยๆเรียบเนียนนะคะแล้วก็น็อตด้านข้างประตูก็ไม่มีร่องรอยการ แกะไขงัดแงะนะคะ สวยๆแบบนี้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ได้แอร์แบ็กมาทั้งหมดเจ็ดใบนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มนะ นี่นะคะ สวยๆนะคะมาพร้อมดิสเบรกสี่ล้อให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะด้านหลังตัวรถสันเหลี่ยมคมๆสวยๆเดิมๆโรงงานนะคะไฟท้ายเดิมโรงงานให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของกันชนด้านล่าง ติดตั้งไฟทับทิมมาให้เช่นเดียวกันนะคะตาสัญลักษณ์โลโก้นะคะโคราอัลติส หนึ่งจุดหก จี อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ สวยๆเนียนๆเรียบกริบแบบนี้นะคะใครกำลังมองหาอัลติสมือสองไว้ใช้งานนะคันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะสวยเลย นะคะสวยๆแบบนี้นะไว้ใช้งานถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะก็ฝาในส่วนของ ฝาด้านท้ายนะเดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะน็อตทั้งสองฝั่งเดิมโรงงานแบบนี้ให้แล้วนี่สวยๆโครงสร้างสีเดิมนะคะภายในรอยเมคอาร์คต่างๆน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะให้แล้วด้านในส่วนของห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะบอกเลยว่า กว้างขวางนะคะเก็บข้าวของได้เยอะนะด้านล่างยางอะไหล่นะคะถุงเครื่องมือแม่แรงคันนี้ก็มีให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของรอยเมคอาร์ครอยซิลิโคนต่างๆนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์ครบเดิมโรงงานเลยนะคะการันตีให้แล้วคัดรถมาให้แล้วสวยๆเลยใครที่กำลังมองหาอัลติสมือสองไว้ใช้งานนะคะสวยๆนะคะวันนี้นุชคัดมาให้อีกหนึ่งคันนะได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามนะคะรายละเอียดกันเข้ามานะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนะ อ่ะเดี๋ยวนุชจะพาไปดูในส่วนของรอบคันกันบ้างเปิดประตูทั้งสี่บานให้แล้วนะคะนี่กว้างขวางแน่นอนนะคะซอกประตูทั้งสี่บาน เดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะให้แล้ว น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะน็อตเดิมๆโรงงานรอยเมคอาร์คต่างๆคมชัดแบบนี้ให้เห็นเลยนะนี่สวยๆเรื่องในส่วนของตัวโครงสร้างเนี่ยบอกเลยว่าทางบริษัทเรานะคะไว้วางใจได้เลยคัดเกรดมาให้ทุกคันแล้วเรียบร้อยนะ ซอกประตูนะคะเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะสติกเกอร์ต่างๆติดตั้งมาให้จากโรงงานก็ยังมีสภาพสมบูรณ์นะนี่ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถกว้างขวางนะคะบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะใครสนใจก็จำทะเบียนมาแล้วก็ติดต่อสอบถามนุชมาได้สำหรับคันนี้ยังไม่มีฟิล์มนะคะเดี๋ยวนุชเพิ่มในส่วนของฟิล์มคิ้วกันศาสตร์ให้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องไม่มีการโดนชนมาน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนได้เป็นเครื่องเดิมๆโรงงานแบบนี้ฝาฝาครอบนะคะไม่มีการแตกร้าวนะคะสวยๆเดิมๆน็อตทุกตัวแทบไม่มีการขยับเขยื้อนเลยรอยเมคอาร์คต่างๆคานหน้าเดิมๆแบบนี้นะคะ น็อตนะคะในส่วนน็อตยึดฝาเอ่อขอบตัวไฟหน้านะคะ ยังอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการล่องรอยการแกะไขงัดแงะเลย รอยเมคอาร์คต่างๆ คมชัดแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะทั้งสองฝั่งอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมนะคะ รอยเมคอาร์คเดิมๆสติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานคันนี้ ก็ยังมีติดตั้งมาให้เห็นแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะคันนี้การันตีให้แล้วนะคะในเรื่องของตัวโครงสร้างนะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้คันนี้ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนนะคะห้าหมื่นกิโลนะสำหรับคันนี้ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเท่านั้น มาพร้อมราคาตั้งขายเพียงแค่ สามแสนนะคะเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญา ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคันนี้ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถเข้ามาใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ